สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ Saosurin จะมา ทำเมนู ส้มตำปลาร้าจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาขูดมะละกอกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ไอ้ที่ขูดเนี่ยดีดีดีจ้ะเพื่อนนะ ซื้อมาจากเมืองไทยนะไอ้ยี่ห้ออะไรเนี่ยกีวีเนี่ยตัวเนี้ย ใช้ดีนะ ชอบจ้ะ Saosurin ขูดแค่พอตำพอจ้ะเนาะนี่จ้ะ แค่นี้ก็พอ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวค่อยตำพรุ่งนี้จ้ะ กินไม่หมดนะกินคนเดียวเนี่ย แค่นี้ก็พอ เพื่อนจ้ะ เนาะ ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ Saosurin ก็จะมีอะไรเนี่ยเครื่องปรุงนะก็จะมี ไอ้ตำ Saosurin ไม่ใส่กระเทียม Saosurin ใส่ต้นหอมแทนเนาะ มะเขือเทศ พริกจ้ะ พริกใส่ แค่นี้พอเดี๋ยวเผ็ดมากเนาะ เพื่อนจ้ะเดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก พริกนี่เผ็ดนะ เผ็ดจริงๆแหละ ก็มะนาวก็ใส่มะนาวฝรั่งนี่แหละจ้ะ ซิโตรนแน่ นี่จานเพื่อนจ๋าเนาะนี่ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าด้วยจ้ะน้ำปลาร้าเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยจ้ะเพื่อนจ๋า มาตำส้มตำกันเลยจ้ะ ใส่พริกลงไป ตามใจชอบเนาะเพื่อนจ๋า ใส่หอมลงไปจ้ะต้นหอมจ้ะ Saosurin ไม่กินกระเทียม ใส่ต้นหอมลงไปเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะเพื่อนๆนะ น้ำตาลนิดหนึ่งจ้ะเนาะ นี่แหละตำเลยจ้ะ เห็นบ่เนาะ นี่ ตามไป พอแหลกพอดีพอดีเนาะ แหลกแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้าเพื่อนจ้า โอ้ยเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยจ้ะ โอ้ย มะนาวจ้ะ นี่นะ ผงชูรสไม่ใส่ด้วยจ้ะ ใส่แล้วลงไปอีกทีนี้ใส่น้ำปลาร้าจ้ะเพื่อนจ้ะ นี่ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ นี่น้ำปลาร้า โอ้ยลืมน้ำปลาเพื่อนจ้ะ น้ำปลานิดนึงด้วยจ้ะน้ำปลานิดนึง นี่ ที่ตำเลยจ้า คลุกๆให้เข้ากัน นี่ แค่นี้ก็พอแล้วชิมดูจ้ะ ชิมดีเนาะชิมดู โอเค พอดีแล้วจ้ะ ใส่มะละกอลงไปเลยจ้ะ อุ้ยเผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย เผ็ดด้วยจ้ะ ใส่มะละกอลงไปเลยจ้ะ ตำเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ตำให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเสร็จแล้ว น่ากินบ่เพื่อน ตักใส่ถาดเลยจ้ะ Saosurin เตรียมถาดไว้แล้วจัดถาดไว้แล้วเนาะ เพื่อนๆจ้ะเนาะ นี่ เผ็ดๆด้วยจ้ะ ตักใส่ถาดเลยจ้า นี่ถาด Saosurin จัดไว้แล้วเนาะมันมีผักถั่วพู มีขนมจีน แล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้งจ้ะ เทใส่ถาดเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ นี่เด้อโอ้ยเนาะเห็นบ่เนาะ เทใส่ถาดเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย นี่จ้ะ ส้มตำปลาร้า ของ Saosurin เนาะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนค่ะเนาะฝากเพื่อนๆกดติดตามคลิปของ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ